สวัสดีค่ะ แชทเองค่ะ แชทจาก chatsshare นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เรามีสูตรมาสก์หน้าแล้วก็ล้างหน้ายามเช้าสองสูตรมาฝากกันนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่แบบง่ายมากหาได้ตามครัวเรือนสัญญาว่าไม่ยากนะคะ เป็นสูตรที่แชทใช้ประจำทำทุกวันแล้วก็ทำอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ ลองไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ ส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่ ยินดีต้อนรับนะคะ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเข้าเพจกดเข้าไปได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะชัดว่าเราไปดูสองสูตรที่ชัดว่ากันก่อนดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างไปเลยค่ะ
สิ่งที่จะใช้ล้างหน้าวันนี้นะคะ คือน้ำซาวข้าวค่ะ เป็นน้ำซาวข้าวโง่ๆนั่นแหละ เอาน้ำซาวข้าวในครัวเรือนมาใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่มีก็เลยต้องทำเองโดยการเอาข้าวมาผสมกับน้ำวิธีการแบบยากที่สุด แล้วก็คนให้มันเข้ากัน แบบนี้ยากมาก
อันนี้ก็เอามาพยายามเอามาตักแบบตัวน้ำ แล้วก็ ถ้าแช่เย็นไว้มันจะฟินมากนะเวลาแบบล้างตอนเช้า จะดีแต่นี่คือ แช่ไม่ทัน ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะซึ่งไอ้น้ำซาวข้าวเนี่ยมันอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินเยอะมากล้างเลยไม่รีรอ ถ้ามันเย็นมันจะฟินกว่านี้มากเลยนะ แต่ว่า เออส่วนใหญ่อะค่ะฉันจะไม่ค่อยเช็ดหน้าเลยนะฉันจะแบบปล่อยให้น้ำมันแบบซึมเข้าหน้าแป๊บหนึ่งจะยังไม่ใช้อะไรเช็ดทั้งสิ้นเดินไปเดินมาเดี๋ยวมันก็แห้งเองอย่างเมื่อกี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องล้างหน้าใช่ป่ะแบบเอาให้แบบพยายามล้างให้ได้ทุกวันทีนี้อีกอันหนึ่งคือ mask ที่ฉันจะใช้ตอนเช้านะคะที่ฉันใช้คือสิ่งนี้ข้าวโอ๊ต แนะนำให้ใช้แบบ instant oats ยี่ห้ออะไรก็ได้แกอย่าใช้ roll oats เพราะว่าถ้าแกใช้ roll oats คือเนื้อมันจะใหญ่แล้วมันจะหยาบแล้วมันจะบาดหน้าและที่สำคัญมันจะไม่ค่อยมีน้ำนมออกมา instant นะคะ ใช้ใช้ซองแค่นี้แบบสามสิบกว่าบาทมันก็ได้หลายรอบมากแล้ว วิธีทำง่ายมาก เทลงมือค่ะ คือเราก็ยังคงความแบบมีอารยธรรมของเรา แล้วก็เอาอันนี้ค่ะไปผ่านน้ำเห็นไหมตัวโอ๊ตมันจะเป็นแบบประมาณนี้ เอาไปผ่านน้ำแบบจิ๋วๆ เราก็เอามาคลุกๆในมือ น้ำน้ำเย็นได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าพอแบบบีบไปบีบมาคลุกไปคลุกมาขยำไปขยำมาตัวข้าวโอ๊ตอะมันจะมีแบบน้ำนมสีขาวๆอะเห็นไหมคะ เนี่ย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 แบบ น้ำนมสีขาวๆมันจะแบบค่อยๆหยดออกมาแล้วเราก็จัดการฟาดลงไปที่หน้าค่ะ อย่าได้แคร์สื่อ ถ้ารู้สึกว่าแบบมันหนืดไปก็เติมน้ำได้นะ ไม่ซีเรียส เอาแล้วแต่ความชอบเราเลยค่ะ จะแบบ เริ่มหน่อยๆอ่ะ คืนนี้กว่าจะออกจากบ้านได้ช่างยากเย็นอ่ะ ฉันต้องตื่นแบบตีห้าหรือเปล่า ไม่ค่ะ แชทก็ไม่ได้แบบต้องทำทุกวันอะไรขนาดนั้น แค่แบบให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะมีปัญญาทำ อาทิตย์หนึ่งสักสองวันสามวันนี่ก็ถือว่าดีมากแล้ว ยิ่งเฉพาะเอ่อเฉพาะใครที่แบบเป็นสิวเยอะๆ ผิวอักเสบผิวไม่แข็งแรงเงี้ยค่ะ เอาข้าวโอ๊ตมาสก์หน้าได้เลยนะ มันจะช่วยแบบช่วยสมานแผล ช่วยสมานแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ช่วย ช่วยลดอักเสบของหน้าเรา แล้วก็จะแบบ soothing หน้าเราได้อย่างดี โอ๊ย มันหล่นอะ แล้วเวลาล้างก็ช่วยแบบคลีนซากที่อ่างล้างหน้าด้วย ไม่งั้นจะโดนคนด่า พี่สาวฉันนี่แหละ ด่าประจำเลย ฉันไง แต่ใครล่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อแบบ เอ่อ ความปลอดภัยของหูเรา เราก็ ทำความสะอาดด้วย ตอนนี้รู้สึกว่าผ่านไปแล้วประมาณสามนาที ประมาณ สองสาม นาทีนะคะ แล้วก็จะรู้สึกได้ว่าแบบ หน้าแลดูขาว แน่สิ แกเอาน้ำนมข้าวโอ๊ตทาหน้า คือมันจะรู้สึกแบบตึงๆอาจจะพูดไม่ค่อยสะดวก ล้างเลย ตอนล้างก็แบบขัดๆไปด้วยได้นะ มันแบบสครับเบาๆ โอ้เวลาแบบล้างอะระวังแบบข้าวโอ๊ตเศษๆอะไรเงี้ยค่ะ เข้าไปที่แบบไรผมนะ ฉันเคยแบบเฮ้ยล้างไม่เกลี้ยง ดูเป็นชะนีสกปรกมากน่าเกลียด ดูแบบ ทำไมน้องเป็นชะนีโสโครกล่ะคะ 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 แล้วอะไรติดหัวคะ ไม่ได้สระมากี่วันแล้วคะ ช้ำ เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ช่วยดูตามแบบไรผมและแบบเหม่งและอื่นๆ นี่ไง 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 เอาออกด้วยนะคะ ข้าวโอ๊ตติดผมจะดูไม่งาม พอเสร็จแล้วอ่ะ จะรู้สึกเลยว่าแบบโห หน้านุ่ม หน้าสุขภาพดีเวอร์แบบ อืม แบบนึกออกปะแบบ ไม่ได้โฆษณาฮาดะลาโบ แต่ว่าหน้าแบบมันมันดีรู้สึกได้แบบทันทีว่าเฮ้ยมันมีแบบความกระจ่างใสขึ้นนิดนึงหน้าฉันดูแบบเต็มอิ่มอิ่มเต็มแล้วแบบ เออสรุปคือมันดีลองนะคะนี่คือ routine ยามเช้าของแชทเอง อย่างเรื่องน้ำเปล่าล้างหน้าเนี่ยแชทได้มาจากพี่คนหนึ่งนะคะที่แบบ เจ้ประมาณสี่สิบแต่เจ้หน้าดีผิวดีผิวละเอียดแบบโอ้ยคุณพระ นี่ถ้าสี่สิบจะได้เท่าเจ้ไหมแต่เจเขาบอกทริคมาค่ะว่าตอนเช้าเนี่ยใช้น้ำเปล่าล้างหน้าก็พอนะคะหนูๆเพราะว่าตอนกลางคืนแกไม่ได้ไปออกสนามรบเจอฝุ่นควันมลพิษอะไรแกนอนอยู่ในห้องสวยๆนึกออกปะ ตอนเช้าใช้น้ำเปล่าล้างก็พอยิ่งไปใช้โฟมใช้ cleanser หรือใช้อะไรล้างเนี่ยมันยิ่งแบบชะล้างน้ำมันที่มันมีประโยชน์ต่อผิวออกไป หนักเข้าไปเลยทีนี้หน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติด ไปกันใหญ่เลยจ้า แล้วก็เรื่องของ เอ่อข้าวโอ๊ตเนี่ยใครที่เป็นสิว แนะนำให้ทำบ่อยๆนะคะเพราะว่ามันจะช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมันจะมีความแบบ ด้วยตัวของข้าวโอ๊ตอ่ะเขาอุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และอื่นๆเต็มไปหมด เขาก็จะมีส่วนในการแบบแอนตี้แบคทีเรียแล้วก็ช่วยสมานผิวคือตัวสรรพคุณของเขาอะค่ะเขาจะช่วยแบบสมาน เขาเรียกว่าอะไรนะลดอักเสบได้ดีเพราะฉะนั้นข้าวโอ๊ตถือว่าเป็น item เด็ดสำหรับคนเป็นสิวนะจ๊ะส่วนน้ำซาวข้าวอันนี้ดีต่อผิวทุกประเภทค่ะ น้ำซาวข้าวมันมีวิตามินมีแร่ธาตุมีอะไรเยอะมากที่มันมากับข้าวที่เรากินนะคะแล้วข้าวที่เรากินเนี่ยมันก็คือคือข้าวที่แบบโอเคนึกออกปะ บอกทุกคนในบ้านเลยว่าน้ำซาวข้าวห้ามทิ้ง no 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 ห้ามทิ้งกรุณาเก็บใส่แก้วแล้วก็ยัดเข้าตู้เย็นให้ด้วยเพราะว่าตอนเอามาล้างหน้าคือมันดีมากจริงๆง่ายๆนะคะสูตรง่ายๆหน้าใสยามเช้าแค่นี้เองก็เดี๋ยวแชทมีสูตร DIY สูตรมาสก์หน้าอื่นๆเดี๋ยวตามมาตอนนี้ขอตัวไปปั่นก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจกดเม้นต์ให้เขาหน่อยว่าอยากได้สูตรแบบไหนแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะตามเข้าไปไลค์ที่เพจก็ได้แชทรออยู่นะคะสำหรับตอนนี้แชทขอไปปั่นสูตรอื่นก่อนละจ้าสวัสดีค่ะ